สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ คลิปนี้อยู่ที่หวยรัฐบาลนะครับ1 มีนาคม 2568 ก็มี5สูตรเหมือนเดิมนะครับ เด่นบนล่าง2ตัวบนล่าง3ตัวโต๊ดเด่นบนกับเด่นล่าง ผลงวดที่ผ่านมานะครับ16 กุมภาพันธ์ บนออก377ล่าง50ก็มีเบิ้ลมีหามเข้ามานะครับ สูตรที่เราให้ไว้นะครับเข้ามาแค่สูตรเดียว เด่นบนล่างเข้าเลข0ตัวนี้นะครับเลขเด่นของงวดก่อน เด่นบนล่างนะครับเข้าเลข0เลข0มาหลัก หน่วยล่าง ก็ผ่านไปแล้วนะครับงวดก่อนนะพร้อมแล้วไปรับชมสูตรของวันที่1 มีนาคมกันเลยครับ คำเตือน ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์นะครับมาพูดคุยกันได้นะครับที่ @zd995 มาเริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เข้ามาแล้วด้วยกัน12งวดจากสถิติย้อนหลัง มาดูสถิติกันนะครับงวดที่1ถึง10 11กับ12นะครับ เด่นบน ได้เลข7เลข2เลข5 ต่อไปเป็นเด่นล่างนะครับเด่นล่างก็สูตรใหม่ เข้ามาด้วยกัน9งวดนะครับสูตรนี้ เด่นล่าง เลข1เลข2เลข6เด่นบนล่าง ตัวนี้เป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนหลังจากปล่อยสูตรไปเข้ามาแล้ว14งวดติด ก่อนหน้านั้นอีก35งวดนะครับรวมเป็น49งวด จากสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะครับไปดูสถิติกันก่อน งวดล่าสุดที่เข้ามาก็จะเป็นหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างเป็นเลข0คำนวณมา604วิธีการคิดนะครับสูตรนี้ก็ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง3บวก3บวก7บวก0บวก0 3นะครับก็เป็นหลักร้อยนะครับ2ตัวเลข7ตัวนี้หน่วยบน เลข0อีก2ตัวเป็นหน่วยล่างเหลือก็ได้13นะครับใช้เฉพาะเลข3หลักหน่วย นำ3ไปบวกเลขคงที่3บวก0คงที่ได้3 3บวก4คงที่ได้7 7บวก4คงที่ได้11ใช้เฉพาะเลข1เด่นบนล่างนะครับก็จะได้เลข3เลข7แล้วก็เลข1สรุปนะครับเลขเด่น เด่นบน725เด่นล่าง126เด่นบนล่าง371เราก็จะใช้เลข7นะครับจัดชุดวัดใจ2ตัวบน ใช้เลข1จัดชุดวัดใจของ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้ามาแล้ว2งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง 10 บนบวกหน่วยล่างบวก0บวก1บวก3บวก1บวก1บวก3เด่นรวมบนล่าง7 8 1 2 3 6นำทั้ง6เลขมาวินกันเป็น2ตัวนะครับไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ ชุดวัดใจก็จะมี1 7 2 7 3 7 6 7 7 8 2 5 แล้วก็5 7กันเบิ้ลนะครับ7 7 2 2 5 5เบิ้ลหามก็มาบ่อยนะครับ ต่อไปเป็น2ตัวล่าง จุดวัดใจ2ตัวล่างนะครับ1 2 1 3 1 6 1 7 1 8 2 6กันเบิ้ลนะครับล่างเป็น1 1 2 2 6 6ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบนนะครับก็เป็นสูตรใหม่ เข้ามาด้วยกัน3งวดนะครับสูตรนี้10ล่างบวก10ล่างบวก3บวก3บวก1บวก1บวก1 3 งวดนะครับที่เข้ามามีเบิ้ลมีหามทั้ง3งวดเลยนะ มาบ่อยเหลือเกินนะครับเบิ้ลหามช่วงนี้นะครับสำหรับหวยรัฐบาล เด่น3ตัวบน3 6 7 8 9นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ3 6 7 3 6 8 3 6 9 3 7 8 3 7 9 3 8 9 6 7 8 6 7 9 6 8 9แล้วก็7 8 9 10 ชุดนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับหวยรัฐบาลนะครับ1 มีนาคม ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับจะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับจะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มีให้2แนวทางนะครับหวยลาว เป็นชุดแบบนี้นะครับกับสูตรปักหลัก ส่วนหวยฮานอยนะครับก็มีทุกวันนะครับมีให้2ฮานอยพิเศษกับ ธรรมดานะครับหรือว่าปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ